ขออีกภาพนะครับ เรียบร้อยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อิน ผมอาจจะอยู่ไม่จบงานนะ พรุ่งนี้ผมมีประชุมเช้าอ่ะ
ทำไมล่ะคะ เดี๋ยวอินมีปาร์ตี้หลังเลิกงานนะ
โอ้ย ให้นอนไม่กี่ชั่วโมงแล้วตื่นไปทำงานเหมือนเมื่อก่อนอ่ะมันไม่ไหวแล้วนะอิน
นี่อินชักจะเชื่อแล้วนะคะเนี่ย ว่าเพรียวถอดเขี้ยวถอดเล็บแล้วจริงๆอะ ดา
อิน
ดีใจจังเลยดามาได้
ต้องมาสิจ๊ะเพื่อนแต่งงานทั้งทีอยู่ไกลแค่ไหนก็ต้องมา
พี่โนคาดาค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะจำได้ไหมพี่ทศ
สวัสดีครับ ยินดีด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ฉันจะแนะนำให้นายสั่งน้ำใบบัวบกเพิ่มอีกแก้วหนึ่งจะดีกว่านะ
ไม่ชอบ
แน่ใจนะ
เฮ้ย ไหนบอกว่าอยู่เมืองจีนไง มาได้ยังไงเนี่ย ฝีมือคุณใช่ไหม วันนี้มันวันอะไรวะเนี่ย
มันเป็นวิบากกรรมที่นายจะต้องเจออยู่แล้วล่ะ แต่ ฉันช่วยจัดคิวให้ใหม่เพื่อความสะใจเท่านั้นล่ะ <laughs> นี่ จะไปไหน
ก็จะไปแปลงร่างเป็นพิมมาลาน่ะสิ วันนี้ในเพลียวทนเสียฟอร์มต่อไปไม่ไหวแล้วแต่คืนนี้ใครถามผมอีกครั้งหนึ่งว่าทำไมยังไม่มีแฟนอีกผมคงกระอักเลือดตายพอดี
แวนแต่น้ำขอตัวไปห้องน้ำก่อนนะคะ
อีกแล้วเหรอ อ๋อลืมไปคนท้องเยี่ยวบ่อย
เถอะพูดจาไม่เพอเลยแวน
โอ้โหโทษทีเถอะน้ำทิ้งช่องก็ได้
พี่เพรียวนี่ พิมพ์
พิมพ์ โอ๊ยดีใจจังเลยที่ได้เจอพิมพ์อีกแล้วพิมพ์กลับมาเมืองไทยตั้งแต่เมื่อไหร่จ๊ะ
ก็ ไปไปมามาจะขาย แล้ว ขายล่ะ ต้องอยู่เมืองจีนอีกหลายเดือนไม่ใช่เหรอทำไมรีบกลับมาล่ะ
พอดีข่ายกลับมาทำธุระนิดหน่อยนะจ๊ะ
อ๋อ
พิมพ์นั่นคุณเฉินแฟนข่ายเอง
สวัสดีค่ะ
<laughs> แล้วพิมพ์ละจ๊ะตอนนี้มีใครหรือยัง
พิมพ์ก็อยู่คนเดียวเหมือนเดิมนั่นแหละ
สวยๆอย่างพิมพ์เนี่ยนะอยู่คนเดียว ไม่เหงาเหรอจ๊ะ ระวังนะเลือกนักอะมักได้แร่
คุยเรื่องนี้อีกแล้วคุยแต่เรื่องเดิมๆไปแล้วนะไปดีกว่าเจอกัน
จ้ะโชคดี พิมพ์มาค่ะ
น้ำ
นี่มันฤดูเลือกคู่หรือไงวะเนี่ยฮะมาสวีทกันให้เห็นต่อหน้านี่มาถามเรื่องแฟนอยู่นั่นแหละ ลำพังเจนางฟ้าจอมจัดฉากคอยดูนะจะเอาคืนซะให้เข็ด
พี่เพรียว
น้ำ
น้ำ อ้าว พี่เพียวมาได้ยังไงครับเนี่ย
คุณน้ำเห็นอะไรบ้างครับ
พี่พิมพ์
เฮ้ย ตายแน่ๆสวยแล้ว
พี่พิมพ์หายไปไหนอะคะ
อ๋อ พี่พิมพ์เข้ามาด้วยเหรอครับเนี่ย ผมไม่เคยเห็นเขาเลยนะครับ พอดีผมมีธุระยังไงก็ต้องขอตัวก่อนนะครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะน้ำ
อ๋อไม่มีอะไรค่ะ เรากลับเข้าไปในร้านดีกว่าค่ะ
ฮะ
นี่ไอ้หนูมันจะให้แม่มันมาเป็นพยานในศาลจริงๆอะเหรอ
อืมใช่ อีก2 วันเนี่ยป้าใหญ่เขาคงเดินทางมาถึง คราวนี้เนี่ยฝันของป้าคงพังทลายแน่
เฮ้ย มันจะมาทำไมเอาตอนนี้นะหายไปเป็นสิบสิบปี ขนาดตอนคุณสิทธิ์ตายมันยังไม่ยอมโผล่หัวมาเลย
เอ้า นี่ก็เขาแม่ลูกกันนี่ แม่เขาต้องมาช่วยลูกอยู่แล้ว ที่สำคัญเนี่ยเขาคงอยากมาแก้แค้นป้าด้วย
เมย์ ลูกรู้ไหมว่าตอนนี้นะมัน
เรื่องมรดกอีกแล้วใช่ไหมคะแม่ พอเถอะค่ะแม่ เมย์เหนื่อยกับเรื่องนี้มามากพอแล้วอะ ถึงตอนเนี้ยเราจะไม่สุขสบายอู้ฟู่เหมือนแต่ก่อน แต่ว่าเราก็อยู่กันได้ จบเรื่องนี้สักทีเถอะนะคะแม่
เมย์ นี่แกอย่ามายอมอ่อนแอยอมกับไอ้คนพวกนั้นง่ายๆนะลูกที่แม่ทำทุกอย่างเนี่ยก็เพื่อลูกเท่านั้นนะ
ถ้าแม่ทำเพื่อเมย์จริง ทำไมแม่ยังไม่ยอมหยุดอีกล่ะคะ เมย์เพิ่งไปสมัครเรียนมาใหม่ ถ้าเมย์เรียนจบ เมย์จะหาเงินเลี้ยงแม่เอง
เอ้ยเงินเดือนแค่นั้นมันจะพอยาไส้กินได้ยังไงเอ้ยอย่างโง่หน่อยเลยลูก
ยิ่งโตยิ่งโง่นะ ความจริงเนี่ยมันก็ยังไม่อับจนหมดทางสักทีเดียวนะป้า
แกยังมีแผนอะไรอีก
ดูวงสวิงแวนสิ พอจะ turn pro ได้ไหมคะเนี่ย
โอ้ กลัวจะตามพี่นูออกรอบได้หนเดียว แล้วต้องเปลี่ยนไม้กอล์ฟเป็นไม้แขวนเสื้อนะสิ
ดูถูกอีกแล้วแม่ แวนไม่เบื่อง่ายขนาดนั้นหรอกนะ เดี๋ยวจะล่ำให้ดู
ล่ำหรืออ้วนกันแน่เนี่ยคะ
ไม่เห็นอ้วนเอ้ย
ไหนจับสิ
ล่ำได้ต้องฟิตหน่อย น้ำ นั่นเมย์นี่
พี่นูต้องเชื่อเมย์นะคะ เมย์ไม่โกหกพี่นูหรอก พี่น้ำต้องกำลังคิดหาทางเล่นงานพี่อยู่แน่
แล้วเมย์มาบอกพี่ทำไม
ๆ ก็เราเป็นพี่น้องกัน เมย์ไม่อยากเห็นพี่นูต้องได้รับอันตราย
นี่เมย์ยังนับถือพี่เป็นญาติอยู่อีกเหรอ
เมย์ยอมรับค่ะ ว่าเมย์ผิด แต่พี่นูคิดว่าเมย์มีทางเลือกมานักเหรอคะ ทุกวันนี้เมย์พยายามชดใช้ความผิดของตัวเองอยู่ นี่จะไม่มีใครยอมให้โอกาสเมย์บ้างเลยหรือไง
เมย์ ทุกคนให้โอกาสเมย์กับแม่มามากเกินไปแล้วนะ
โอเคค่ะ พี่นูจะคิดยังไงก็ตามใจ เมย์ถือว่าเมย์เตือนพี่แล้ว เชื่อไม่เชื่อก็สุดแล้วแต่พี่แล้วกัน
บอกแม่เมย์ด้วยนะ ไม่ว่าจะใช้วิธีไหนก็ไม่มีทางได้อะไรเพิ่มขึ้นหรอก ทางที่ดี ถอนฟ้องซะ
ทั้งพี่หนูทั้งแม่ก็คิดแต่เรื่องเงิน เมย์จะบอกอะไรให้นะ เมย์ไม่ต้องการเงินพวกนั้นแล้วต่อให้เอามากองไว้ตรงหน้าเมย์ก็ไม่เอา
คุณเมย์เนี่ยนะครับ บอกว่าเอาเงินมากองตรงหน้าก็ไม่สน
ถ้าน้ำไม่ได้ยินกับหูน้ำก็ไม่เชื่อเหมือนกันนะคะเนี่ย ความจริงพี่นูน่าจะฟังคำเตือนของพี่เมย์ไว้บ้าง
คุณนูเขาคงจะระแวงกลัวตกหลุมพรางหรือเปล่าครับ
ถ้าโลกนี้ จะมีใครสักคนที่เปลี่ยนใจพี่นูได้ ก็คงมีแต่พี่พิมพ์เท่านั้นละค่ะ แต่พูดไปก็เท่านั้นน่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะไปตามตัวพี่พิมพ์ได้ที่ไหนเหมือนกัน อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด น้ำทำใจไว้แล้วล่ะค่ะ อุ๊ยลืมไปเลยว่าวันนี้เป็นวันหยุดของพี่เพรียว น้ำไม่น่าโทรมารบกวนเลยเอาเป็นว่าแค่นี้ก่อนนะคะ
ครับสวัสดีครับ พิมมาลาต้องออกทำความดีอีกแล้วนะลำพา
เอ้ย คุณน้ำ คุณน้ำมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงคะ
น้ำก็จะเป็นฝ่ายถามพี่พิมพ์มากกว่าค่ะ
เฮ้ย